ลงมายัดแม่งเลย
บนพี่ Watch out บนเขาแล้ว
บ้านนิกจากวัดกับ G9 แล้วเซตระเบิดต่อ1-2แมทธิว เรียกว่า200 G9 ทางขวาปาด2เพื่อหวังผลรับปีแล้วกบมาได้จาก G9 เอาสิว่า
แชมป์โลกครับ RRqathena จากประเทศไทยครับ
มีรถซิ่งอยู่ซ้ายมือ
Marked a location.
ยิงใครวะ
ไปยิงฟาร์มก่อน
ฟาร์มในเมืองน้ำ
ฟาร์มบ้านน้ำ
เมืองน้ำเหรอไปดิ ก็ยังมีให้ฟาร์ม
โอ้โหตัวหนึ่งดักอยู่เพื่อนเอาได้นะ
ตัวเดียว
Watch out.
นั่นแหละ
สวย
แล้วมาเนียนอะไรตรงนี้เนี่ย
ยิ่งก็จะทุบแล้วด้วย
ระวังระวัง
มีคนยิงข้างหน้าเลย
ผมครบให้
มาแค่คนเดียวพอนะ
พี่โอพี่มี
ยิงซ้ำไปก่อนยิงซ้ำไปก่อนเดี๋ยวมันบอกจุด เราต้องเดินชิดหน้าคนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมชิดให้
เลือดเต็ม
มันไม่ชาร์จ
เต็มไปก่อน
Watch out.
มันซัดกันอยู่ปะ
ยิงผมมันโถมอ่ะ
ต้องเนียนซ้าย
ผมตรงไหนบ้าง
ซ้ายพี่
ได้เฮ้ยบอดเกิดยิงหลัง
Marked a
ตามมา
เฮ้ยบอดลากชีวิต
เฮียบอดก็เฮียเกิน
ตัวเดียว
ยิงผม
ตัวเดียว
Watch out.
โอ้โห
รอ
ตัวพี่ หมดพี่
หมดก็ดีบอดโคตรเฮี้ยเลย
แหม่แล้วมันจั่วคนไม่มีชุบด้วยไงเฮ้ยมันขับรถออกไปแล้ว
ตอนเปิดไม่บอกด้วย พี่โก้ใจเย็น
ใช่เหรอพี่ยังไม่ได้ทำอะไร
มันขับรถหนีไปนะ
ใจเย็นแต่คือเขาใส่เราก่อนนะ
ไปเลยไปเลยผมกลับไปเอารถ
ปล่อย มา ไปล็อกซอกมี ขอล็อกซอก อ๋อเรามา อย่าอยู่ใกล้กันนะ หลัง
ลูกซองอยู่
อ้อมมา
Watch out!
อ้อมแบงหลังอ่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นชั้นสองให้ กันเน็ต
Watch out!
ตั้งเนินแล้วพี่
กี่ตัว
ตั้งเนินตัวเดียวพี่
ลงมายัดแม่งเลย
เจ็บมาก
สวย
หมดแล้วเหลือในเมืองตรงนี้เก็บศพ ได้ตัวหนึ่งนี่ศพนี้เพิ่งมาเก็บจะได้มีของ
Watch out! Marked a location.
โอเคผมเก็บไป บนพี่ เต้
Watch out!
บนเขาร้อนครับ
อ๋อ
รีบที่สุด
เนาะ
สวยพี่ พี่ผมไปทิมเลยผมไปทิมกับพี่โก้เลย
มีมอไซค์นะ
โอเคมอเตอร์ไซค์ผมเองอ่ะ
ขี่ขวาไปแล้ว ไม่ต้องแล้วถ้ามอไซค์อะ
Marked a location.
ทางโล่พอดี
สวยพี่
ยิงโล่ให้แตก
โดน
หน้าดันพี่ก็
หน้ามา เจ็บสวย
มาค่ะมา เดี๋ยวเราต้องกลับไปชุบเพื่อนก่อนเอา safe ก่อน มันดันมามันดันมา
ผมปั๊มอยู่ไม่มียา
พี่มี
ผมปั๊มยาอยู่พี่
หมด เดี๋ยวพี่ไปขับไปชุบเพื่อนก่อน
Okay.
โอเคครับ
พี่แม็กหน้าเองอะบัตตี้ออก
โห มี buggy ไป
ไปไหนมาที่ชุบเห
บน
รอ
Watch out!
ตรง
Marked a
บ้าน
ตรง
location.
เดิมเรา
บ้านเดิมเรา เห็นมันมีคนเดียว
ข้างหลังไม่มียาบอกเลยพี่จะได้
I'm recalling a teammate.
ปั๊มอยู่ไง ตอนเนี้ยเต็มอิ่มตอนเนี้ย
Thanks.
กลับมาได้
ครับ
กลับมาได้
เดี๋ยวเรากลับไปเก็บของมัน
เดี๋ยวเรากลับไปเก็บของมัน
ภาษามันนั่งเหงาเลยไอ้ภาษามัน
เจ็บ
ตัวจัดอ่ะโดนบอดยิงแล้วโดนบอดซ้ำเออไม่พี่ไปช่วยไม่ได้ด้วยพี่ไม่มียา
พี่ตัดออกจาก stream เลยนะ ตัด คือไม่งั้นจั่วได้เล่นแล้ว
มีตรงรถเลย
มีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอุรุต พอมาแล้วบ้านโอ้โหมันออกลายนู้นหมดเลยว่ะ มันออกลายนู้นก็หมดละ เข้าประมาณนี้ บนหัวเราเลยซ้ายมือ
ยังไงนั่งไงขับรถอยู่อะ
คู่เลยพี่
เฮ้ยบ้านนี้
มีพี่ สวย
ชาร์จได้นะเห็นตัวเดียว
ที่นอกเฉย
ทิมเลยทิมเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ยซ้ายซ้าย
เฮ้ยข้างหลังมีรถ
ซ้ายมาซ้ายมา
เหี้ย คานมาคานมา
โดนระเบิดโดนระเบิด
ซ้ายหนี ซ้ายหนี
บ้านซ้ายมีบ้านซ้ายมี
อยู่เฉยอยู่เฉย
วางหลังน้อง หลังแตกแล้วนะ
โอเคพี่โอเคพี่พี่โก้ดูอยู่พี่โก้ได้อยู่
ข้างเอง
บ้านเหลือตัวเดียว รูปอะไรให้เสร็จเดี๋ยวเอาบ้านไปบ้านล้มมาวะ
พร้อมพี่
ปาไฟไอ้ปลาดงปลาเนตอะไรขึ้นไปบ้านได้หมดเลย อยู่ห้องฝั่งนะ
ฝั่ง
สวย
อ้าวน้อง
ล้มหนึ่งหมดหมด
<laughs>
<laughs>
หมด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 
หน่อยชูชีพใจเย็นชีพใจเย็น
นะ หน้าพี่เลย สองตัวมั้ง
ตามไปไหมพี่
มันเป็นเนินอะพี่
มันล็อกพี่อยู่ประเด็นอ่ะ
ให้ตามไปช่วยปะล่ะ
โหวงมันว่ะ
เอารถไปแล้วเอารถไปแล้ว
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงไปลงไปโดน
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงไปโดน
แต่ยังไงเราก็ต้องลง
ไม่ก็ต้องลงพี่ต้องลงพี่
โอ้ยเฮียกูกลับก่อนเลย
โอ้ยเชี่ยกลับก่อนเลย
<laughs> สองกระบอก ตอนไหนสองกระบอก
เดี๋ยวไอ้ขวาเข้านะบ้านเรา เนี่ย
Watch out!
เนินเนี่ยจะเข้า
เดี๋ยวต้องเปิดน็อกก่อนใครพกสแนปมั้ง
เดี๋ยวต้องเปิด ใครพกสแนปแล้ว
ไม่มีเลยพี่
ขอรถคันหนึ่ง
พี่
ขอรถคันหนึ่ง
กลัวขวาทางนี้เข้าว่ะ
Marked a location.
บักกี้พี่ BM พี่
Marked a location.
ว่าลัมโบก็ได้
เอ้ย แลมโบพูดผิด
มาเดี๋ยวพี่บักกี้เองสองคนเล่นด้วยกันนะ
มาเดี๋ยวพี่บักกี้เองสองคนเล่นด้วยกัน
ตรงม้าเหรอพี่เมื่อกี้เนี่ย
ก็ด้วย
ก็ด้วย
ให้ผมชนตรงไหนพี่
พี่โก้
ผมล็อกให้พี่อยู่ถ้ามันขึ้นเนินมาผมยิงได้
ซ้ายล่าง เบอร์สี่ตรงซ้ายชิปพี่โก้ตัวหนึ่งเพื่อน
เจ็บพี่ สวย
พี่มาขวามา
เข้าขวาเข้า
ผมซ้ำให้พี่โก้
มาขวามาเนาะ
พี่โก้ตรงเบอร์สี่มีขวาเลยระวัง
เออแป๊บนึง
ผมเล่นหิน ได้
Watch out!
หลังโล่เหรอ
ใช่ใช่
ดูตรงพี่โก้ได้เบอร์สอง ล็อกข้างบนเหมือนเดิมนะระวังหลัง นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่ต้องโฟกัสทางพี่ก่อน
Watch out!
พี่เล่นไปนะพี่โก้ผมดูนี่
เพื่อนก็ดูซ้ายขวาไว้เพื่อนดูได้สองทาง
ระเบิดหมดแม่งเลย
แต่ตีละตัววะ
พี่ตัวหน้าพี่ตัวหนึ่งขวาตัว
หน้าผมตัวนึงหน้าพี่โก้ตัวนึง
อ๋อได้ยินแม่งละ การออกก่อน แล้วยิงฟรี
ขวาตายพี่
ยิงใส่โล่ตรงนี้หน่อยยิงใส่โล่ตรงเนี้ย
Watch out!
โดนปะ
โดนอยู่
ตอนซ้ายมือพี่
โอ้โหเหี้ยคานมันจะเจอกูอีก
สวย
แทบ ตาแทบบอดแม่งคานมาด้วยกันเนี่ย
อะไรวะไม่เห็นหน้า
งูฉกอะอีกนิดนึง
ดีแล้วหัวมันเหลือง
ต้องการไปดูย้อนหลังละ
เออใช่หัวมันเหลืองก็เลยเห็นถ้าหัวมันดำก็ดูออกยากอยู่อะ สีหิวเพิ่ม ก็ช่วยครับช่วย แต่ก็ไม่ได้ มันก็ช่วยแหละ